วัคซีนซิโนฟาร์มครับ อีกหนึ่งวัคซีนทางเลือกครับ ที่คนไว้วางใจครับ วัคซีนซิโนฟาร์มดีจริงไหม วัคซีนซิโนฟาร์มเหมาะกับใคร จุดเด่นจุดด้อยมีอะไรบ้าง วันนี้หมอแบงค์มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับเพจบอสตาเหยี่ยวนะ สวัสดีหมอแบงค์ด้วยนะครับเป็นไงบ้างหมอสบายดีนะครับ
สวัสดีครับ
มีหัวข้อวัคซีนซิโนฟาร์มต้องบอกเลยว่า
อืมครับ
วัคซีนซิโนฟาร์มเนี่ยเป็นอีกหนึ่งวัคซีนทางเลือกนะ ที่คนเนี่ยเริ่มจะเขาเริ่มมีคนที่ใช้เยอะแล้วก็เริ่มไว้วางใจนะครับ วัคซีนซิโนฟาร์มเนี่ยดีจริงไหม
อ่ะต้องบอกก่อนนะครับวัคซีนซิโนฟาร์มคืออะไร
ครับ
วัคซีนซิโนฟาร์มเนี่ยก็คือ inactivate วัคซีนนะซึ่งเป็นเชื้อตายนะครับ
ครับ
ซึ่งการผลิตเนี่ยคือทำยังไงก็คือเหมือนซิโนแวคนะก็คือ
อืม
นำเชื้อโควิดมาเนอะแล้วทำการฆ่าโดยความร้อนหรือว่า
ครับ
สารเคมีนะครับ
ครับ
ซึ่งวัคซีนประเภทเนี่ยที่เคยใช้ในปัจจุบันเนาะก็เช่นวัคซีนโปลิโอวัคซีนไวรัสตับอักเสบเอนะ
ครับ
โอเคดีจริงไหมหรือเปล่านะครับ
ครับ
ก็คือตาม immunology เนาะ
อืม
ของระดับโลกนะครับ
อืม อืม
ให้ประสิทธิภาพวัคซีนซิโนฟาร์มนะอยู่ที่ 78%
อืม
นะครับ 78% ดีนะ
ครับ อันนี้ก็คือเป็นภาพรวมในการที่สามารถยับยั้งเชื้อโรคได้ใช่ไหมครับ 78% นะถือว่าเยอะอยู่นะ
ใช่ ใช่เลยครับ แล้วก็กลุ่มการทดลองเนี่ย 45,000 คน
45,000 คนครับหมอ คือปกติเนี่ยถ้าเกิดแบบองค์การอนามัยโลกหรือการคุ้มครองระดับโลกเนี่ยจำนวน
อืมครับ
45,000 คนกว่าคนเนี่ยในการทดลองถือว่าเป็นยังไงโอเคไหมครับจำนวน
ได้มาตรฐาน
ได้มาตรฐานนะ
ใช่ครับซึ่งวัคซีนซิโนฟาร์มเนี่ยแบ่งเป็น2ประเภทนะ
อืม ครับ
ตามที่มีผลิตมานะครับก็คือประเภท BBIBP
ครับ
CoV นะครับประเทศเราเนี่ยจะรับประเภท BBIBP CoV มาเนาะย่อมาจาก
ครับ
Beijing Institute of Biological Product นะครับซึ่งมาจากปักกิ่งนะตามที่ WHO รองรับเนาะเมื่อวันที่ 7 เดือนพฤษภาคม 2021 นะก็ให้ประสิทธิภาพวัคซีนซิโนฟาร์มดีนะ
ครับ แปลว่าวัคซีนซิโนฟาร์มเนี่ยดีจริงประสิทธิภาพสูงนะ
ครับ
แล้วสรุปแล้ววัคซีนซิโนฟาร์มเนี่ยเหมาะกับคนกลุ่มไหนหรือเหมาะกับใครครับ
วัคซีนซิโนฟาร์มเนี่ยนะครับผมเหมาะกับกลุ่มคนที่ภูมิคุ้มกันบกพร่องนะหรือ
ครับ
immunocompromised นะครับและรวมถึงการใช้ยากดภูมิด้วย
แปลว่ากลุ่มภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ยผมขอถามนิดนึงนะเป็นกลุ่มพวกภูมิแพ้ตัวเองหรือพวกกลุ่ม SLE ด้วยได้ไหม
ได้กลุ่มนี้ได้เลยนะครับ
ก็เป็นภูมิคุ้มกันทั้งหมดเลยที่บกพร่องนะครับเนาะ
ใช่ รวมถึงกลุ่มที่ติดเชื้อด้วยนะครับเช่น HIV นะที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องเช่นกันนะครับ
แปลว่ากลุ่มภูมิคุ้มกันบกพร่องทั้งหมดเนี่ยก็คือซิโนฟาร์มเนี่ยอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีได้
ใช่แล้วครับ
ครับแล้วมีกลุ่มเพิ่มเติมอีกไหมหมอ
มีครับมีกลุ่ม comorbid
ครับ
กลุ่มคนที่มีอายุมากกว่า60 ปีผู้หญิงท้องนะครับรวมถึงผู้หญิงที่ให้นมบุตร
ครับ ครับ อันนี้คือจะเป็นมาตรฐานเดียวกับตัวอื่นไหมที่ต้องเป็นประมาณหลัง 12 สัปดาห์หรือ 3 เดือน
ใช่มาตรฐานเดียวกัน
มาตรฐานเดียวกันนะครับ
ใช่ครับ
และต่อไปครับหมอจุดด้อยของซิโนฟาร์มมีอะไรบ้างครับ
จุดด้อยจะมีลักษณะอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากคือภาวะ
ครับ
ISRR ย่อมาจาก Immunization Stress Related Response นะครับ
ครับ
ซึ่งตัวเนี้ยเมื่อหลังฉีดเนี่ยจะมีอาการปวดเสียวหรือชาที่ตำแหน่งแขนหรือขานะครับ
ครับ ครับ ครับ
พูดไม่ชัดอย่างเดียว
อืม
มีอาการเกร็งกระตุก ง่วงนอนอ่อนเพลียนะครับ
อืม
แล้วก็รวมถึง มึนหัว มึนศีรษะ หรือว่าตามัวได้
แต่ว่าอาการพวกนี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะสำหรับตัววัคซีนตัวซิโนฟาร์ม
ใช่ ซึ่งอาการเนี่ยมันจะคล้ายกับ
ครับ
กลุ่มโรคหลอดเลือดสมองตีบ หรือโรคสโตรกที่เรารู้นั่นแหละนะครับ
อืม แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยแบบว่าเหมือนไว้วางใจวัคซีนตัวเนี้ยหรือตัวซิโนฟาร์มเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆอยากแบบว่าไม่เกิดอาการข้างเคียงเนี่ยมีวิธีการดูแลตัวเองเบื้องต้นไหมครับ
โอเค วิธีดูแลเบื้องต้นนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับ
ครับ
ก็คือพักผ่อนให้ 6-8 ชั่วโมงอย่างเพียงพอก่อนไปฉีดวัคซีน
ครับ
2 ดื่มน้ำ 1.5 ถึง 2 ลิตรนะครับ รวมถึงข้อสุดท้ายก็คืองดชาและกาแฟก่อนไปฉีดนะครับ
โอเคอันนี้ก็เป็นข้อดีจุดเด่นจุดด้อยของวัคซีนซิโนฟาร์มทั้งหมดนะโอเคหมอครับช่วงนี้ก็เริ่มเปิดประเทศแล้วยังไงฝากเพื่อนๆนิดนึงนะ
ใช่ครับ ช่วงนี้ก็เพื่อนๆหลายคนอาจจะได้รับวัคซีนเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เหมือนเดิมเนาะพยายามใส่หน้ากากอนามัยนะครับ แล้วก็ออกไปข้างนอกเนี่ยก็พยายามล้างมือบ่อยๆ รวมถึงเว้นระยะห่าง 2 เมตรด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณทุกคนนะครับเนาะดีใจที่ได้เป็นเพื่อนกันนะครับถ้าเกิดชอบข้อมูลดีๆนะฝากแชร์ส่งต่อข้อมูลนี้ให้กับเพื่อนเราด้วยนะยังไงเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ